โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกมนะคะ Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventures กันอีกแล้วนั่นเองนะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเอง
อะฮิอะฮิอะฮิ
ใช่แล้วค่ะทุกคนก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาทำการรีวิวในส่วนของตัวอัปเดตของทาง map มังกรนี้กันนั่นเอง คือเขาก็ได้มีอัปเดตมาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเราก็เพิ่งได้มีโอกาสนะคะ กลับมาเล่นกันอีกครั้ง ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันในส่วนของอัปเดตเกี่ยวกับพวกน้ำยาใหม่นะคะ แล้วก็เห็นทางคอมเมนต์บอกว่ามันมีมังกรตัวใหม่ด้วยซึ่งก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวเราจะลองไปสำรวจดูละกันนะคะ ว่าคอมเมนต์เนี่ยเขาหมายถึงตัวอะไรกันแน่เนาะสำหรับมังกรตัวนี้นั่นเอง โอเคนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord ได้ทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ใต้ description กับชุมชน YouTube สามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลยเนาะ แล้วก็บอกไปทุกครั้งนะคะ ขอฝากเกม Cookie Run Kingdom ด้วยสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยเข้ามาจอยกิลด์ที่มีชื่อว่า Vampire Kingdom อยู่ในเซิร์ฟ Dark Gogo นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถมาเชิญหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ สามารถมาขอส่งคำขอได้ มารอเอาไว้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเราก็มีกฎอยู่ว่าใครที่ไม่ได้ช่วยกิลด์หลายวันเนี่ยอาจจะขออนุญาตเตะ ก็จะยังมีการรับเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะว่าอัปเดตของทาง Map Dragon Adventures เนี่ยมีอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองเนาะ โอเค ในส่วนของทางมังกรนะคะ Dragon Adventures ก็ได้มีอัปเดตตามรูปภาพ ถ้าทุกคนสังเกตไอ้เจ้าตัวมังกรตัวนี้เอาจริงๆคือไม่ค่อยคุ้นเลยนะ แต่ว่าในส่วนของลักษณะลำตัวของมันคือมันค่อนข้างพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าร่างกายของมันเนี่ยเหมือนจะขรุขระเป็นรอยหินรอยแยกลาวาอะไรประมาณนี้ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเท่มากๆเลยนะ ในส่วนของการอัปเดตนะคะจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับในส่วนของน้ำยาพวกเขาเรียกว่าอะไรนะสีพื้นผิวของมังกรนะคะ ซึ่งเป็นระดับ rare นั่นเอง ในส่วนของน้ำยา Material อันใหม่เนี่ยได้เข้ามาถึงเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราสามารถไปหาซื้อได้จากร้านค้า General Store เลย แล้วก็นะคะในส่วนของตรงนี้ยังมีส่วนลดนะคะ 25% สำหรับใครนะคะที่ซื้อในส่วนของไอ้เจ้าตัวน้ำยาพวกนี้จนถึงวันที่ 23 นี้เลยนั่นเองนะคะ 23 กันยาเนาะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะไอ้เจ้าน้ำยาที่เขาหมายถึง อยู่ในโซนตรง General Store ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะนี่ไหนดูซิในส่วนของน้ำยาใหม่นะคะ จะเป็นน้ำยาทั้ง 3 อันนี้เลยน้ำยาทั้ง 3 อันนี้เลยนะคะ ซึ่งราคาค่อนข้างแพงมากสำหรับเรานะคะในส่วนของน้ำยาอันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะมีอยู่ 3 อันจะเป็น Arctic Material Potion นะคะ ในส่วนของน้ำยาตรงนี้ จะทำการเปลี่ยนในส่วนของวัสดุพื้นผิวของตัวมังกรเนี่ย ให้กลายเป็นพื้นผิว Glacier Snow นะคะ แล้วก็ Mud นั่นเองเนาะประมาณนั้นฮะ ก็ราคาจะอยู่ที่ 150,000 เหรียญนั่นเอง ซึ่งถือว่าแพงมากๆนะคะ อันที่ 2 จะเป็นน้ำยาที่มีชื่อว่า Elite Material Potion นะคะ ในส่วนของน้ำยาตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนในส่วนของพื้นผิวมังกรให้เป็นผิว Sandstone นะคะ Salt นะคะ แล้วก็อ่านว่าอะไรเอ่ย อันนี้ขอลองไปอ่านแปลดูนะคะ กลัวอ่านผิดมากๆ เดี๋ยวเราขอใช้เวลาแปลแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่มั่นใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ Asphalt นะคะ ในส่วนของพื้นผิวอีกอันหนึ่งเนาะ Asphalt นะคะในราคา 75,000 เหรียญนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นในส่วนของน้ำยาที่มีชื่อว่า Ash Material Potion นะคะ ก็ทำการเปลี่ยนพื้นผิวของมังกรให้กลายเป็น Crack Lava นะคะ Basalt เนาะ แล้วก็ Limestone นั่นเอง ซึ่งก็ราคาจะอยู่ที่ 112,000 เหรียญในเกมนั่นเอง ซึ่งถือว่าน้ำยาพวกนี้ค่อนข้างราคาแพงหูฉีกกันเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะน้ำยาทั้ง 3 อันนี้เนาะ แต่มันก็จะสุ่มในส่วนของพวกพื้นผิวนะคะ ตามที่เขาได้ทำการอธิบายไปทั้งหมดเลยนั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนพื้นผิวของมังกรตาม ในส่วนของพื้นผิวแบบไหนก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน้ำยาใหม่ทั้ง 3 อันนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอะไรกันอีกดี เดี๋ยวเราจะลองไปดูส่วนของ World ใหม่นะคะ เดี๋ยวดูสิ ในส่วนของไข่เนี่ย คือเรายังไม่ได้ฟักเลยนะคะ ไม่ได้มีเวลาเล่นเลยนะสำหรับเจ้าตัวแบบนี้ก็ค่อนข้างเสียดายอยู่พอสมควร นี่ยังมีไข่อีกตั้งเยอะนะคะ เดี๋ยวเราขอลองดูกันสักหน่อยว่ามีมังกรตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรง World หน่อยสิ มีการเพิ่ม World อะไรใหม่มาบ้างหรือเปล่าเอ่ย คิดว่าไม่น่าจะมีนะคะ ตรงจุดๆนี้เนาะ โอเค อันนี้ส่วนของอัปเดตก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะคะแล้วก็มาทำการอธิบายในส่วนของตัวมังกรตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวมังกรตัวนี้มันก็มาได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ นั่นก็คือมังกรนะคะ ที่มีชื่อว่าตัวนี้เลย นี่มังกรนอแกนนะคะ เคยบอกไปแล้วเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ว่าพวกวัตถุดิบอะไรอย่างนี้เนี่ยยังไม่เคยอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวเรามาทำการอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เลยละกันเนาะ ในส่วนของมังกรตัวนี้นะคะ นอแกนเนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณ 12 วันนะคะ ก็จะจบซีซั่นที่เท่าไหร่แล้วนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่ก็จะจบลงแล้วเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าตัวมังกรตัวนี้ก็สามารถมาทำภารกิจได้นะคะเหลืออีก 12 วันอยู่เนาะ ในส่วนของคนที่เล่นเป็นสายฟรีเนี่ยจะมีเป็นในส่วนของของรางวัลเลเวล1นะคะจะเป็น 5,000 เหรียญนะคะ ขออภัย 5,000 เหรียญนะคะสำหรับเลเวล1แล้วก็อันนี้เราจะเป็น Spin Token 2 เหรียญนะคะสำหรับเลเวล2เลเวล3จะได้น้ำยา Color Potion Set ตามนี้เลยเลเวล4 Random Egg นะคะก็จะสุ่มเป็นจำนวน 3 ฟองเนาะเลเวล5จะได้มาเป็นน้ำยา Alchemy Bottles นะคะ 5 ขวดเลเวล6จะได้มาเป็น Material Potion Set นะเลเวล7จะได้มาเป็นไอ้เจ้าตัวนี้นั่นเอง 250 อันนะคะคุณผู้ชมเลเวล8จะได้ Spin Token มาอีก 5 เหรียญเนาะเลเวล9เนี่ยก็จะได้เหรียญมาอีก 45,000 เหรียญนั่นเอง แล้วก็อันสุดท้ายเลเวล10สำหรับผู้เล่นสายฟรีนะคะ จะได้มาเป็นเจ้าตัวมังกรที่ชื่อว่านอแกนนั่นเอง ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็มาพูดถึงสำหรับในส่วนของของที่เติมสาย Dragon Pass กันบ้างนะคะ ในส่วนของธีมเซตของเขาในกิจกรรมซีซั่นนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นธีมเห็ดนั่นเอง ซึ่งอันแรกจะเป็น Mount Mushroom นะคะ เป็นเห็ดที่มังกรน่าจะคาบเอาไว้ที่ปากนะคะ เป็น accessory ของมังกรเนาะ เลเวล2จะได้มาเป็นน้ำยา Glow Potion นะคะ ก็จะเป็นน้ำยาที่ทำให้มังกรเติบโตเร็วขึ้นนั่นเอง เลเวล3จะได้มาเป็น Purple มันเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นเห็ดสีม่วงนะอันนี้ เลเวล 4 จะได้มาเป็น Alchemy Elixir นะคะ 400 อัน เลเวล 5 นะคะ จะได้มาเป็น Blue Large Mushroom Cap นะคะ เป็นหมวกสำหรับมังกรเนาะ หมวกธีมในส่วนของเห็ดสีม่วง สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินออกม่วงๆตรงข้างล่างนะคะ แล้วก็มีปลายสีแดงอยู่ตรงข้างล่างนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบดูพ่อมดมากๆนะคะ เลเวล 6 จะได้มาเป็นเหรียญ 50,000 เหรียญเนาะ แล้วก็เลเวล 7 จะได้มาเป็นเจ้าตัวน้ำยาตัวนี้นั่นเอง น้ำยาในรูปแบบเห็ดนะคะ ก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวมังกรเนี่ยให้กลายเป็นน้ำยาสีตามนี้เนาะ ถ้าดูจากลักษณะจะเป็นสีออกฟ้าขาวแดงนะคะ ครีมแดงเนาะ เป็นสีของไอ้เจ้าตัวเห็ดนั่นเอง เลเวล 8 จะได้มาเป็น Mushroom Terrarium นะคะ เป็นในส่วนของของที่น่าจะเอาไว้ตกแต่งฐานทัพของเราเนาะ แล้วก็เลเวล 9 อันนี้คือสวยงามมากๆค่ะสำหรับในส่วนของกระเป๋าตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋าที่มีเห็ดนะคะอยู่ตรงข้างหลังเนาะ คือลายมันสวยมากนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจสามารถซื้อ Dragon Pass แล้วก็มาเอาไอ้เจ้าตัวนี้ได้เลยเนาะ เป็นกระเป๋า backpack ของเรานะคะ แล้วก็เลเวล 10 จะได้มาเป็น Mushroom Valley Theme นะคะ เป็นในส่วนของธีมที่อยู่ในหมู่บ้านเห็ดอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ค่ะสำหรับในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Dragon Season แล้วก็ในส่วนของตัวน้ำยาใหม่ทั้ง 3 อันนั่นเอง โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเราจะขอลองซื้อน้ำยาสักอันนึง แต่ขอเลือกเป็นอันที่ถูกที่สุดละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะสุ่มได้ในส่วนของวัตถุอะไรกันแน่เนาะ วัสดุอะไรกันแน่ ซึ่งเราจะซื้อมาเป็นอันนี้นะคะ Sandstone Asphalt แล้วก็ Salt นะคะ โห 75,000 นะคะ หายไปฟรีๆ โอเค เดี๋ยวขอลองเปลี่ยนพื้นผิวมังกรดูกันสักหน่อยละกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นตัวมังกรอะไรกันดีเอ่ย ตัวที่เราคิดว่าสีมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไหนดูซิ ตัวอะไรดีนะ มีตัวไหนเอ่ยที่ผิวมันดูไม่ค่อยสวยนะคะ Dark Wing เจ้าตัวไก่นะคะ อลังกะ คือเราพยายามทำให้เป็นตัวมังกรพวกนี้เนี่ยเป็นสี original ของมันทั้งหมดเลย แต่ว่าค่อนข้างใช้เวลานานมากนะคะ โอเค เราเลือกเป็นตัวไหนดีวะ ตัวไหนที่คิดว่ามันสีไม่สวยนะคะ คิดว่าไอ้ตัวเนี้ยสีไม่สวยเลยอะตัวเนี้ย เดี๋ยวเราขอลองดูก่อนนะคะ เอาตัวนี้ละกันสำหรับ Hexarius นะคะ Hexarius เดี๋ยวดูสิ มา สีพื้นผิวของแกก็ สีค่อนข้างโอเคนะคะ วัสดุวัตถุของมันเวลามองก็รู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูนะคะ มาทำการฟรีเลยละกัน Potion นะคะ แต่เราจะป้อนไอ้เจ้าตัวสิ่งนี้ไป Elite Potion Elite Material Potion นะคะ กด use มันก็จะมีให้เลือกนะคะ เป็นแบบสีแรกนะคะ สีที่ 2 หรือสีที่ 3 ซึ่งเราคิดว่าสีที่ 2 ละกัน โห สีเข้มขึ้นเลยแฮะ เฮ้ย แต่ดูสวยนะคะ อันนี้เราได้มาเป็นอะไรเนี่ย รายละเอียดคือมันค่อนข้างชัดเจนมากนะคะ ดูดิ เป็นลายแบบนี้นะคะ เราได้อะไรมาเอ่ย ขอลองดูกันสักหน่อยนะคะ สีที่ 2 ของเจ้าตัวนี้ มันดูยังไงวะ นี่ฮะ มาดูตรงนี้ เป็นสีแอสฟัลต์นะคะ โอ้ โอ้ย สีนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ สีเขียวเข้มแล้วมันดูแบบเป็นอีกแบบนึงเลยอะดูขรึมขึ้นมาทันทีนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัว Hexarius เนาะโอเค ก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นอัปเดตซีซั่นของมังกร แล้วก็ในส่วนของสี material ต่างๆทั้ง3 potion นะคะก็จะมีด้วยกันประมาณนี้ ส่วนมังกรตัวใหม่อันนี้คือยังไม่เห็นนะคะ อาจจะเป็นแค่หน้าปกของมันเฉยๆเนาะหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะมาสรุปอัปเดตให้ฟังประมาณนี้ละกันสำหรับในส่วนของคลิปหน้าจะเป็นการลงรีวิวเกี่ยวกับอะไรก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันนะคะเอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคุณผู้ชม